วันนี้จัดโปรอะไรคะ
โอ้โห วันนี้มาเจอตัวนี้เลย
อ่ะ
สแตนตัวใหญ่
โอ้สแตนตัวใหญ
ตัวเนี้ย ตัวให่ญ่นะครับ เป็นหูอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เป็นหูแบบจับง่าย ตัวนี้เป็นแบบเกลียว
ตัวนี้มาพร้อมหูจับเลยนะคะทุกคน
แล้วก็ดามอย่างดี ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าตัวที่ปกติขาย ตัวนี้ผมจัดโปรให้เลยนะครับ มีอยู่สองสีนะครับ มีดำกับน้ำเงิน
มีดำสามตัวน้ำเงินสามตัวขออนุญาตล้างสต็อกไปเนาะ
ครับผม ล้างไปเลยนะครับ
ใช่ รวมส่งเลยไหมพี่
จัดไป เอางี้ดีกว่า
ล้างสต็อกแบบรวมส่งไหม
ผมให้รวมส่งอยู่แล้ว
เออ
เอาไป390แล้วกัน จบๆเลย
โอ้โห
ผมให้จบๆ มีแค่ไหนแค่นั้น
390ได้ตัวใหญ่และส่งฟรี
เออ ผมส่งให้
โอเคลูกค้า
หนักนะครับเอาผมให้ดูน้ำหนักว่าหนักเท่าไหร่ตัวหนึ่งอะ
นะคะ อุ้ยพี่เท่าไหร่อ่ะ4 โล
โอ้โห ค่าส่งผมไปไหวไหม
4โล
ให้ใครเอาจัดมาแค่นี้จบ
390 บาทได้ตัวใหญ่และส่งฟรีนะทุกคนมีดำกับน้ำเงินนะคะ
ตัวละ 4 โลอะ
สีละสามตัวเนาะอันนี้ใครเอาจัดเลยใช้ได้ถึงกี่ซีซี
โอ้โห ตัวนี้ใส่ได้ถึง650เนี่ย
โอ้โอเค คุ้มมากลูกค้าใครเอาจัดเลยค่ะ ราคาย่อมเยาตัวนี้นะ
จัดไป
โอเคค่ะ ไม่ต้องแบกค่าส่งค่ะนะคะอันนี้ขออนุญาตล้างสต็อกไปเนาะ
สีละสามตัว จัดไป
นะจ๊ะโอเค